สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Star Astro Tarot วิ่งนะคะ เอาพลังงานบวกมาให้อีกแล้ว เช่นเคยก็ Energy นี้เป็นราศีที่เชื่อว่า หลายๆท่านที่เป็นชาวราศีนี้ก็รอคอยอยู่เพราะว่ามันแบบเป็นคลิปช่วงหลังๆอะเนาะคลิปราศีแบบก่อนหน้านี้ผ่านไปเยอะแล้ว ก็คือราศีนี้เป็นของมีนนะคะ ใครที่มีความเกี่ยวข้องกับลัคนาราศีดาวจันทร์ดาวศุกร์มีนมาดูคลิปนี้ได้ ไม่ว่าคุณจะดูแบบไทยตะวันตกอะไรที่รู้สึกว่ามันสบายใจดูไปเลยนะคะ ก่อนอื่นนะฝากทุกคนนะติดตามด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผู้ติดตามใหม่หรือเก่า ผู้ติดตามใหม่ดีต้อนรับทุกคนมากๆเลย แล้วก็ชาวส่องด้วยนะคะ สวัสดีนะคะ ทุกคนก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดคอมเมนต์ กดกระดิ่ง ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตามให้ด้วยนะคะ แล้วก็มาคอมเมนต์มาแบบว่า ทักทายมาอะไรแบบนี้กันได้ ทีนี้เหมือนเดิมไข่ก็จะประชาสัมพันธ์เหมือนเดิม คือไข่จะมีการดูดวงส่วนตัวด้วย ใครที่ต้องการจะดูดวงส่วนตัวก็ทักมาที่ไลน์ของไข่นะคะ แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นการสั่งวอลเปเปอร์เสริมดวงด้วย ก็ทักมาที่ไลน์ของไข่เช่นเดียวกัน คือการดูดวงจะแบ่งเป็น3แบบหลักๆ ก็คือดูดวงแบบโปรด่วน โปรหลัก โปรเสริม โปรด่วนคือ 199 ที่ถามไพ่ไม่เกิน 3 ข้อ พลังงานของการเจาะไพ่ จะสั้นๆ แล้วก็การอ่านไพ่จะไม่เกิน 5 นาที ก็จะเป็นโปร 199 ได้คำตอบภายใน 1-2 วันอะไรแบบนี้ แต่ถ้าเป็นคิวโปรหลักก็จะเป็น คิวปกติที่รันไปเรื่อยๆเลย แล้วก็เป็นโปรที่ฮิตตลอดกาล เพราะว่ามันคุ้มที่สุด คือโปรหลักจะได้ทั้งไพ่รักที่เป็นพลังงานรัก ที่ได้เห็นแนวทางของดวงรักของคุณในช่วงชีวิตใกล้ๆ ตรงนี้ของการเปิดไพ่ แล้วก็ พลังงานของไพ่รวม 15 ใบที่หายากมากๆในการเปิดไพ่โปรราคาประมาณนี้แล้วมีไพ่ให้เยอะถึงขนาดนี้ แล้วก็จะมีไพ่เจาะคำถามด้วย ซึ่งโปรหลักจะเริ่มต้นที่ 399 ได้ไพ่รัก ได้ไพ่รวม 15 ใบ แล้วก็ได้คำถามเจาะ 3 ข้อ ถ้าเป็นโปรหลักอื่นก็คือเพิ่ม กับจำนวนเจาะของข้อไปเรื่อยๆ แล้วก็เพิ่มราคาขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ มีไปจนถึงโปรไม่อั้นด้วย ทีนี้ โปร2ก็จะเป็นโปร2ความรู้สึกที่เป็นโปรไพ่พิเศษ ซึ่งโปรส่องโปรเสริมมันจะเป็นการใช้ไพ่ที่ต่างออกไป การสับไพ่นางฟ้าที่แถมให้ก็จะต่างกัน แล้วก็มีการแอบสับไพ่บางอย่างพิเศษให้ด้วย เป็นสไตล์การดูของไข่เป็นแบบเขาเรียกว่า เป็น secret ในแนวของไข่อะไรแบบนี้เนาะ ทีนี้ถ้าใครที่อย่างเช่นว่ารักเก่าเอยหรือรักใครที่แบบปัจจุบันหรืออะไรก็ตามแล้วแบบว่าคุณยังไม่สามารถรู้หรือไม่สามารถคาดเดาได้ว่าจริงๆแล้วพวกเขารู้สึกยังไงกับคุณอะไรแบบนี้คือใช้ไพ่โปรเสริมเนี้ยมันจะแบบเจาะลงไปมากกว่าไพ่ปกตินะคะ ทีนี้ เสริมดวง wallpaper ก็คือต้องบอกว่าไข่แต่งให้แบบสวยฉ่ำแล้วก็ของแต่งจุกๆแน่นๆ ข้อความของแต่งพลังงานบวกๆสีสัน แล้วก็จะมีในเรื่องของการใช้ไพ่ คือต้องบอกว่าราคาของไข่ 299 และให้ไพ่ถึง 5 ใบ และแต่งแบบนี้หายากมากๆ ฉะนั้นใครที่สนใจก็ทักมาที่ไลน์ของไข่ทั้งดูดวงหรือ wallpaper นะคะ ไม่ว่าจะเป็นการสั่งอะไรหรือว่าจะจองหรือสั่งทั้งคู่ ก็คือไลน์ของไข่ KHAIDOZ นะคะ ขอความกรุณาสำหรับผู้ที่แอดมา ถ้าไม่พร้อมไม่จริงจังอย่าแอดมานะ หรือรวมถึงใครที่แอดมาแล้วไม่พร้อมโอน หรือรอใครโอนแล้วไม่พร้อมอย่าเพิ่งแอดมานะคะให้พร้อมจริงๆ ทีนี้พลังงานตรงนี้ของคุณนะ มีไพ่นี้ past life relationship อะคือไข่จะบอกว่าไข่ไม่แปลกใจว่าทำไมบางทีอะเวลาแบบอัดคลิปอะ 95% จะบอกว่า 98% เลยด้วยซ้ำคือคลิปแรนดอมแต่ละคลิปจะมีพลังงานรักเก่าอยู่เสมอเลยอะแปลกมาก มันมีพลังงานรักเก่าจริงๆอะพลังงานแบบนี้ past life relationship มีไพ่ฮันนีมูน คือต้องบอกว่าคู่รักบางคนที่เป็นพลังงานรักที่ดีเนี่ย energy มันจะมีหมายให้กับว่า มีบางท่านที่มีช่วงความสุข มีโมเมนต์ที่น่ารักกับคู่รักกับคนรักอะไรแบบนี้ แต่พลังงานบางท่านตรงนี้นะคะ เป็นมีนบางคนที่1มีนยังรอรักเก่ากับ2มีนพวกที่เป็น energy ที่เขาเรียกว่า the one หรือคนที่ใช่อ่ะเป็นคนในอดีตที่ติดตามกันมา หรือเป็นอดีตที่ในปัจจุบันเนี้ย เป็นอดีตในปัจจุบันเนี้ยแหละ นึกออกปะ พลังงาน energy มีวันนี้คือสี่เหรียญ Hangman ไพ่ใหญ่ Lover ไพ่ใหญ่ และมีอัศวินถ้วย นี่คือเซตแรกนะคะ ต้องบอกเลยว่าพลังงานบางท่านตรงนี้เกี่ยวข้องกับ คือ เกี่ยวข้องกับพวกราศีเมถุนได้ เกี่ยวข้องกับชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนได้นะคะ หรือเป็นพวกพลังงานที่สามารถเกี่ยวข้องกับธาตุไหนก็ได้ ราศีอะไรก็ได้ แต่พลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยว่า พลังงานบางท่านตรงนี้ ชาวมีนบางคนอ่ะ คุณยังอยู่ในช่วงพลังงานที่แบบว่าทุกอย่าง มันอาจจะมีเหมือนจังหวะของการที่อาจทำให้ชีวิตมันต้องแบบ struggling หรือทุลักทุเลหรือว่ายังแบบ ติดขัดในเรื่องของความสัมพันธ์อยู่ และยังมีคนที่ยังรอใครกลับเข้ามาในชีวิต รอ the one ที่บางคนรู้สึกว่าเจอแล้วด้วยสำหรับบางท่านนะคะสำหรับมีบางท่านคุณรู้สึกว่าคุณเจอแล้วด้วย มันเป็นความผูกพัน มันเป็นใครบางคนที่เป็นมีนตรงเนี้ย โดยเฉพาะมีนโสดที่รอใครอ่ะ คือ บางคนคุณแบบรู้สึกผูกพันกับใครเป็นพิเศษ บางคนตรงนี้คุณจะรู้สึกว่าโอเค มันอาจจะมีช่วงเวลาของการที่มีการทำให้รอคอย บางคนยังรู้สึกเหมือนคล้ายๆกับว่า ยังรออะไรหลายอย่าง ให้มันเปิดทางหรือยังรอให้คนเหล่านั้นที่เป็นคู่ของคุณอะแบบหนึ่งคิดได้ตาสว่างหรือตื่นรู้หรืออะไรก็ตาม หรือรวมถึงตัวคุณบางท่านด้วย พลังงานตรงเนี้ย energy มาแบบเนี้ยใครจะต้องบอกเลยว่าคนโสดบางท่านตรงนี้นะคะ มันจะมีเกณฑ์ที่แบบว่า พลังงานในช่วงใกล้ๆของคลิปนี้บางคนน่ะจะมีรักมีใครเข้ามาแน่นอน เป็นเหมือนคล้ายๆกับว่า welcome เหมือนแบบ welcoming love แบบต้อนรับความรักหรือต้อนรับ the one คนที่ใช่เข้ามาอะไรแบบนี้ค่ะ เป็นไพ่พลังงานเหมือนแบบว่าเขาเรียกว่าพรหมลิขิตจัดให้อะไรแบบนี้ด้วย แล้วก็บางคนน่ะจะมีพวกพลังงานเก่าๆอ่ะกลับมาหรือรอกัน เพราะว่าไพ่แบบนี้นอกจากจะหมายถึงมีรักเข้ามาได้ด้วยสำหรับบางท่านที่เป็นโสด มันยังหมายถึงบางคนน่ะเป็นพวกอดีตที่อยากจะกลับเข้ามา เพราะว่ายังเหมือนแบบยังมีความรู้สึกพิเศษบางอย่างถึงมีนบางท่านตรงนี้ ทีนี้ โห ไพ่ energy ต่อมามี ควีนเหรียญ สองเหรียญ มีพลังงานที่บางคนดิวกับชาวธาตุดินกับพฤษภมังกรได้ด้วยนะ จะดิวกับอะไรก็ได้แหละ แล้วแต่ เพราะว่าพลังงานมันเป็นแบบ random สามารถดิวกับราศีหรือธาตุอะไรก็ได้ ทีนี้ energy มี2ไม้เท้าด้วย แล้วก็มี6ไม้เท้า ใครจะบอกว่าไพ่พลังงานของคุณน่ะ มีพลังงานน่ะ คนขี่ม้าขาวเข้าตรงเนี้ยถึง2พลังงานเลย มีขี่ม้าขาวแบบนี้ แล้วไพ่แบบนี้มันเป็นไพ่แบบว่า victory ไพ่ของความสำเร็จของความรัก ไพ่ของในที่สุดไม่ว่ายังไงก็จะมีพลังงานรักที่เข้ามาและทำให้บางคนอ่ะ เขาเรียกว่า หมดช่วงเวลา ของการรอคอยแบบที่ เหมือนคล้ายๆบางคนยังรู้สึกว่าการรอคอยมันยังไม่สิ้นสุดอะไรแบบเนี้ย แต่ในวันหนึ่งอ่ะมันจะมีพลังงานของ energy ของความสำเร็จกับเรื่องนี้บางท่านนะคะ คือต้องบอกว่าบางคนอ่ะคุณอาจจะต้องเหมือนแบบว่า ถ้าบางคนรอความรักอะไรแบบเนี้ย คือบางคนอาจจะต้องแบบไปโฟกัสกับ เขาเรียกว่าการใช้ชีวิตของตัวเอง แล้วก็บางคนอาจจะต้องมีในเรื่องของการโฟกัสในเรื่องของการเงินด้วย หรือความมั่นคงของชีวิต จะบอกว่าบางท่านตรงนี้อ่ะ ยิ่งถ้าเป็นผู้หญิงด้วย ผู้หญิงบางคนตรงเนี้ยควรจะมีเหมือนคล้ายๆกับว่าวุฒิภาวะของอายุหรือวัยวุฒิ เขาเรียกว่า เอาง่ายๆคืออายุไข คือบางคนตรงนี้อาจจะต้องมีอายุที่แบบมากขึ้นไป ถ้าบางคนตรงนี้ยังต่ำกว่าเลข3หรือบางคนต่ำกว่า3กว่าแบบลงมา คือบางทีความรักอาจจะยังไม่ถึงช่วง หรือบางทีอาจจะต้องรออะไรบางอย่าง บางคนมีพลังงานของคู่รักที่เป็นทางไกล หรือเป็นคู่รักที่แบบว่ามันยังรอกันอยู่และมองหากันอยู่ด้วย บางคนตรงนี้พยายามที่จะ นิ่งนะคะ นิ่ง พลังงานมีนบางท่านขอให้คุณเหมือนแบบว่ามีชีวิตที่สวยๆนิ่งๆ แล้วต้องบอกว่ามีคนที่มองเห็นพวกคุณนะ โดยเฉพาะพวกพลังงานเก่าๆบางท่านตรงเนี้ยมันมีการมองหา มันมีการมองเห็น มันมีการแบบว่า รอพลังงานบางอย่างที่เป็นลักษณะของโอกาสในความสัมพันธ์อีกครั้งอะไรแบบนี้ด้วย มีค่ะ เพราะว่าไพ่ในวันนี้มีไพ่พลังงานที่เป็นไพ่คู่รัก แล้วก็มีไพ่พลังงาน energy ที่เป็นขี่ม้าเข้ามาแบบนี้ด้วย และมีอยู่ทั้งสองพลังงานทั้งสองกองเลย ไพ่สวยมาก ไพ่สวยมาก ทีนี้ พลังงานตรงนี้นะ energy ต้องบอกว่า มีบางคนน่ะ คุณอาจจะต้องใช้ความอดทน ถ้าสมมติว่า ใครบางคนยังรู้สึกว่าบางทีมันมีการไปมาไปมาไปไปกับกลับไปไปมามาเข้ามาในชีวิตออกไป เข้ามาในชีวิตแล้วหายไปหรือออกไปหรือมีเหตุอะไรบางอย่างที่ทำให้เกิดเรื่องราวที่แบบมันจะต้องหายเข้ามาหายออกไปไอเข้ามาหายออกไปอะไรแบบนี้มันจะมีพลังงานคู่รักบางท่านที่มี energy แบบนี้ได้นะคะโอเคทีนี้ต่อมานะไข่เห็นไพ่พลังงานบางอย่างด้วย ไพ่ในตรงนี้ข้อความสวยมาก และไพ่มันสื่อกันตรงที่ว่าไพ่คุณอะในวันนี้คือถึงแม้ว่ามันจะมีไพ่ struggling ไพ่อะความแบบติดขัด ไพ่พลังงานยังทุกอย่างยังมีการรอคอยของมีนบางท่าน ดวงยังทำให้ยังรอใครหรือรอรัก หรือรอใครกลับมาอยู่ก็จริงแต่ พลังงานตรงนี้มี energy นี้สวยมาก heart with a key welcoming love meeting the one open your heart getting together perfect พลังงานไพ่แบบนี้สวยมากเลยอะ พลังงานไพ่แบบนี้สวยมาก มันมีใครตรงนี้ที่เป็นมีนบางท่านตรงนี้ที่หนึ่ง รอการต้อนรับ คือกำลังแบบดวงคือต้อนรับ the one ต้อนรับคนที่ใช่เข้ามา ต้อนรับใครที่จะเป็นหมายให้กับว่า victory หรือผู้ชนะใจของพวกคุณ ผู้ที่จะชนะอุปสรรคหรือชนะทุกๆอย่างแล้วผ่านเข้ามาแล้วเป็นคนที่ใช่ของคุณได้ แล้วก็มีบางท่านตรงนี้ที่จะต้องยินดีต้อนรับใครที่เป็นคนที่ใช่ที่เป็นอดีตของกันและกันด้วยนะคะ บอกเลยว่า มีนบางท่านตรงนี้อ่ะเจอพวกคนที่ใช่แล้ว มีนบางคนตรงนี้เจอแล้วด้วย ทีนี้พลังงาน พลังงานสวยนะ คือแปลกที่ว่ามันมักจะมีไพ่แบบ อดีตอยู่ตรงนี้เสมออะ ไพ่มีพลังงานนี้ด้วย energy ในกองไพ่แบบเนี้ย คือต้องบอกว่าบางคนตรงนี้นะคะ คือ สถานการณ์บางอย่าง ใครบางคนตรงนี้เนี่ย อาจจะมีพลังงานอย่างเช่นว่ามีนคุณอาจจะมีหมายให้กับว่าเหตุการณ์บางอย่างที่ competition enemy พลังงานพวกนี้บางครั้งคือมันเป็น energy หมายกับว่า ดวงของมีนบางท่านคุณอาจจะมีอะไรที่แบบว่าอย่างเช่นแบบ สิ่งที่จะต้องต่อสู้ สิ่งที่จะต้องฟันฝ่าหรือผ่านมันให้ได้ พลังงานบางคนมีในเรื่องของศัตรูในดวงรัก บางคนมีในเรื่องของศัตรูในเรื่องของความสัมพันธ์ บางคนมีปัจจัยอื่นๆที่เป็นบุคคลที่สามหรือปัจจัยแวดล้อมอื่นๆ ที่เป็นตัวเหมือนคล้ายๆกับว่าเป็นอุปสรรคขัดขวางหรือเป็นศัตรู หรือเป็นอะไรที่เขาเรียกว่า ความที่พลังงานที่ดวงที่ขัดกันกับเรื่องของความรักของคุณที่ยังทำให้คนบางคนยังมีพลังงานแบบนี้อยู่ แล้วก็พลังงานบางท่านตรงนี้ยังมีการรอคอย มันยังมีใครตรงนี้ที่ยังรอคอย แล้วก็มีพวกพลังงานที่แบบว่า ทุกอย่างยังดูแบบ ต้องรอให้ผ่านช่วงเวลาที่ทุกอย่างยังแบบยังไม่นิ่ง แล้วก็พลังงานความรักที่บางคนยังรู้สึกว่าโอเคคือจะต้องรอให้ผ่านทุกอุปสรรคและเอาชนะทุกอย่างให้ได้ คือไม่ใช่แค่ตัวคุณเท่านั้น แต่ไข่จะบอกว่าบางครั้งเนี่ยมันเป็นพลังงานดวงของคนที่เป็น the one ของพวกคุณด้วยนะคะ คนเรามีวิบากไม่เหมือนกัน เพราะว่าไข่จะต้องบอกว่าคู่รักบางคน คู่รักบางคู่ บางความสัมพันธ์ตรงนี้มีพวกพลังงานที่แบบว่าบางทีบางคนจะเจอสถานการณ์ที่แบบ ถ้าใครที่มีการไปไปมามาหายหายไปไปมามาหลายครั้ง บางทีอ่ะคนบางคนจะรู้สึกได้ว่ามันแบบ มันใช่หรือเปล่านะหรือแบบว่า มันจะต้องอีกนานแค่ไหนถึงจะจบ เหตุการณ์หรือจบสถานการณ์อะไรแบบนี้ เมื่อไหร่ที่มันจะมีพลังงานที่แบบว่ามันจะไม่ต้องรอหรือไม่ต้องแบบไปไปมามาสักทีอะไรแบบเนี้ยมันจะมีพลังงานของคนที่มีความรู้สึกแบบนี้หรือมีเหตุการณ์แบบนี้ด้วย แต่ ต้องบอกเลยว่าพลังงานไพ่ในวันนี้ถือว่า energy ไพ่ที่เป็นพลังงานแบบด้านขวาของทั้งสองเซตอะพลังงานดีทั้งคู่เลยค่ะ พลังงานดีทั้งคู่ ถึงแม้ว่าในช่วงปัจจุบันหรืออดีตที่ผ่านมาบางคนอาจจะมีช่วงเวลาที่มันยังแบบยังไม่ smooth กับตรงนี้หรือดวงรักยังไม่ได้ราบรื่น หรือยังไม่ได้รู้สึกว่าเป็นหนึ่งเดียวกับใครซะทีเดียวอะไรแบบนี้นะ โอเคใครให้กำลังใจมากๆ แล้วก็มีคนไหนที่ยังรอพลังงานเก่าๆ ถ้ายังไงต้องบอกเลยนะว่าถ้าคุณเป็นพลังงานเนี้ย เนี่ยถ้าคุณเป็นพลังงานของ The One คนที่ใช่อ่ะไม่ว่าคุณกับเขาจะเป็นยังไง หรือมีเหตุการณ์สถานการณ์ยังไง พลังงานมันจะมีพรหมเหมือนคล้ายๆกับว่า ปาฏิหาริย์หรือพรหมลิขิตจะดึงกันกลับมา เพราะไพ่ในนี้ของคุณมีไพ่ keyword ตั้งแต่เซตแรกที่เป็นไพ่นางฟ้าขึ้นมาเป็น past life relationship ขึ้นเลย ตั้งแต่ไพ่พลังงานเซตแรก นะคะ Energy ถ้าคือต้องบอกเลยว่าถ้าสมมติว่าเป็น energy ของคู่รัก ที่เป็นคู่รักปกติที่แบบเป็นคู่รักที่โอเคอะ พลังงานสวย คู่รักที่รักกันดี คู่รักที่แบบเข้าใจกัน คู่รักที่แบบ support กัน หรือคู่รักที่แบบว่าจูนกันโอเค หรือแบบ เหมือนมีความลงตัวกันอะไรบางอย่าง พลังงานมันจะโอเค เพราะว่าไพ่ในพลังงานของ energy ไพ่ใบสุดท้ายถือว่าสวยมากด้วย และเป็นไพ่ victory พลังงาน energy ของ คือต้องบอกว่าในวันนี้อัศวินม้าขาวขึ้นถึง2เซตเลยสวยมาก เอาโอเค พลังงานมาให้เรียบร้อยแล้วสำหรับชาวมีนในวันนี้นะคะ เดี๋ยวไข่ขอตัวไปอัดพลังงานของ energy ราศีสุดท้ายก่อน ก็ฝากทุกคนติดตามด้วยนะทุกคน หวังว่าทุกคนจะชอบแล้วก็ใครต้องการจะดูดวงส่วนตัวหรือว่าสั่งวอลเปเปอร์ก็ทักมาที่ไลน์ของไข่ KHIDOZ นะคะ เดี๋ยวไปทำคลิปอื่นต่อให้ด้วยเช่นเดียวกัน วันนี้ไปก่อน รักทุกคนมากๆ รักษาสุขภาพนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ